ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับจะพามาชม 2 รุ่น 2 ราคาครับ DIY ที่ขายดีสุดในช่วงปีใหม่ ปีนี้ครับผมครับปีนี้เรามาจัดโปรโมชั่นอีกครับสำหรับลูกค้าในที่ต้องการแบบซื้อไปแล้วจบไม่ต้องง้อไฟฟ้าครับซื้อไปอยู่บรรยากาศอย่างนี้ได้เลยหรือนั่งในชิลได้เลยสำหรับ 2 ชุด 2 ราคานี้ครับผมครับสำหรับลูกค้าในที่ไม่ต้องการเสียงดังมากต้องการเป็นพกพาง่ายครับแนะนำเลย 2 รุ่นครับรุ่นแรกฝั่งนี้ครับรุ่นนี้ก็ถือว่าขายดีมากครับเพราะว่ามาในราคาที่ถูกมาก 4,900 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับในตู้ 6.5 นิ้วทั้งหมด 2 ดอกเลยนะครับผมครับพร้อมด้วยแสงแหลมอีก 2 ดอกสำหรับตัวนี้ครับถือว่าเป็นตู้ที่ให้พลังเสียงที่สมบูรณ์แบบครับดังแรงเกินราคากับ 4,900 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับทีนี้อีกหนึ่งรุ่นครับที่ขายดีครับคือตัวนี้ครับผมทำไมตัวนี้ขายดีครับตัวนี้เราสามารถเสียบไมค์ได้ด้วยนะครับผมจะเป็นไมค์ลอยไมค์สายเสียบกับเครื่องนี้ได้ทั้งหมดครับผมครับชุดนี้เรามาจัดโปรโมชั่นครับจากเดิมครับ 10,900 บาท ส่งฟรีถึงบ้านได้ไมค์1ตัวครับแต่ปีนี้เรามาจัดโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการไมค์ลอยครับผมครับจากราคา 12,900 บาทลดเหลือแค่ 12,500 บาท ได้ไมค์ลอยไปด้วยครับผมสามารถลองพร้อมกันได้เลยครับ3ตัวสำหรับในตู้ใบเดียวในนี้ครับผมตู้นี้ได้พลังเบสที่แรงมากเพราะว่า 6.5 นิ้ว 2 ดอกครับผมเป็นสูตร band pass ครับผมได้พลังเบสแบบแรงๆเลยออกจากรูนี้ครับผมครับพร้อมด้วยเสียงกลางครับ กลางดอกใหญ่ให้เลยครับแหลมก็แหลมคุณภาพให้เลยครับในนี้ยังสามารถปรับเบสปรับกลางก็แหลมมีเอ็กโคในตัวต่างหากถือว่าครบจบในตัวเดียวครับผมครับป่ะเรามาทดสอบฟังเสียงครับผม
หัวใจ สีลองแล้ว หากจริงนั้นมีกับคนทั่วไปบางคนข้างในมีทางฮักจริงฮักหลอ โอวาสนาเกิดมาข้านี้ซ้ำซอกตัวเฮาฮักจริงอยู่ดอกแต่เขานั้นหลอกให้เฮาเสียคน ขอห้องให้ใจนั้นจงลืมเขา ความฮักเนาเนาจงปล่อยไหลลงทะเลแบกหามานานหลายปีหนักมานานหลายปีหนักจนอย่างเสหัวใจมันพังมันเพลาบเดขอไปให้ ไกล ตัดใจให้เล็บเขาเสียสิ้นตัดใจให้เล็บเขาเสียสิ้นตายเป็นดินได้นี่สิจือคนมาถือความหักเล่นๆจังเป็นอายผู้คณะและเป็นเวรกรรมของเฮาปางก่อน กลับมาบันทอน หัวใจ
ก็เป็น 2 ทางเลือกครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการแบบเปิดเพลงเฉยๆครับผมยกไปไหนก็ได้ครับแนะนำเลยตัวนี้ครับ 4,900 บาทครับผมครับตัวนี้เป็น 2.0 ครับในตู้ 6.5 2 ดอกแหลมอีก 2 ดอกครับผมครับได้พลังเสียงที่แรงพอสมควรสามารถอยู่ในที่โล่งแจ้งนี้ได้เลยสำหรับตัวนี้กับราคา 4,900 บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับฝั่งนี้ครับใครอยากแบบชอบแบบร้องเพลงครับสไตล์แบบครัวเรือนครับครอบครัวเล็กๆไม่อยากมีเครื่องเสียงชุดใหญ่ครับแนะนำเลยชุดนี้ก็สามารถใช้งานและตอบโจทย์ท่านได้แล้วครับผมเพราะว่าตัวนี้เสียบไม่ได้ครับผมมีเอ็กโคด้วยครับผมครบทุกอย่างในตัวเดียวครับพร้อมด้วยราคาโปรโมชั่น 10,900 บาท แถมไมค์ฟรี 1 ตัวส่งฟรีถึงหน้าบ้านนี้นะฮะท่านไหนได้ไมค์ลอยครับแบบไม่ต้องการมาสายตรงนี้ครับสามารถร้องในระบบบลูทูธและใช้ไมค์ลอยตัวนี้ร้องก็เลยไม่ต้องมาวุ่นวายตรงนี้ครับผมครับจากราคาครับ 12,990 บาท เราลดเหลือ 12,500 บาท เท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับได้ไมค์ไปด้วย 3 ตัวสำหรับตู้ใบนี้ถือว่าคุ้มมากครับผมคุณครับผม